วันนี้เดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งแล้วนะครับ มาคราวนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยว tokyo เมืองที่เป็นแหล่งรวมแฟชั่นและ trendsetter ต่างๆ แต่ลำพังท็อปคนเดียวอาจจะพาเที่ยวได้ไม่ทั่ว ผมก็เลยมีแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญเมือง tokyo มาช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นไง วิ่งหน้ากลมมาเลย โอไฮโยโกไซมัส สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ Holiday Japan นะฮะทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ tokyo ฮะคุณผู้ชม แล้วด้านข้างผมนะครับคือไกด์พิเศษ อยากจะบอกนะฮะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ tokyo มากกว่าอยู่บ้านตัวเองซะอีก
โอ้โห
ขอต้อนรับน้องอุ้มหรือว่าอุ้มสั่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องห่วงพี่ท็อป
ครับ
ถึง tokyo แล้วเดี๋ยวพาเที่ยว
โอ้ยดีเลย พอผมตื่นปุ๊บ อุ้มเขาก็เริ่มปฏิบัติการพาผมไปช้อปปิ้งปั๊บ ว่าแต่ว่าเขาจะพาผมไปที่ไหนเนี่ย น้องอุ้มครับ พี่ทอมมีอะไรอยากจะบอกคือ พี่เนี่ยนะ เคยมาแล้ว แล้วก็มาบ่อยแล้วด้วยถนนเส้นเนี่ยฮะฮาราจูกุไม่เห็นจะมีอะไรที่แปลกแตกต่างเลยน้องอุ้ม
สำหรับอุ้มนี่เส้นนี้ bye bye ค่ะ
อ๋อ
ไม่ขอเดิน อุ้มมีย่านใหม่กำลังดัง รู้จักเปล่า Cat Street
เหรอ โอเค
ไปเถอะ
ไป
อย่างที่พี่ท็อปเห็น แบรนด์ต่างๆ ที่มีเป็นแบรนด์ร่วมสมัยที่แบบมีคนรู้จักเยอะ
อืม
หรือยังไม่มีคนรู้จักเนี่ย
ฮะ
ก็อยู่ในถนนเส้นนี้ทั้งนั้น เราวัยรุ่นญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่
อายุประมาณสัก 18 ถึง 25เกินนะ
ที่ของผมเลยนะ
น่าเกินละ
จริง
ไปเดินย่านอื่นเถอะ
ไม่เชื่อดูหน้าพี่ดิ ดูหน้าพี่ชัดๆถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวฮาราจูกุนะฮะ ลองเดินต่อมาอีกนิดสิครับ จะพบกับย่านช้อปปิ้งย่านใหม่ ที่ชื่อว่า Cat Street เป็นย่านที่ผมรู้สึกว่าสวยนะ และที่สำคัญไม่แน่นเหมือนฮาราจูกุด้วย
ชอบมากอ่ะ ขอเข้าเถอะ
เหรออ่ะไป
เข้าทุกร้านเลยได้ไหม
เอ็ดวินเนี่ยมันมาจากคำว่าอะไรรู้ป่ะ
คำว่าอะไร
เดนิม
จริง
จริง D สลับไปสลับมา D E N I M เดนิม
อ๋อ
ยังอยู่กับ Holiday Japan นะครับ Tokyo Trendy เพิ่งจะเริ่มไปเที่ยวกันต่อกับผมเลยแล้วกัน ดูซิ อุ้มเขาจะพาผมไปไหนต่ออีก
โอเคพี่ท็อป
อะไรอ่ะ
เรามาถึง tokyo แล้ว อุ้มมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยากให้พี่ท็อปรู้จัก
แบรนด์อะไรบอกมาเลย
นี่เลยคิวพอตกำลังนิยมมากเลยนะเนี่ยในญี่ปุ่นอะ
เหรอ ว้าวโอ้โห
โห ดูดีไซน์ของร้านนี้ซะก่อน
เฮ้ย
ที่นี่มี3ชั้นนะพี่แล้วก็
อ่าฮะ
มีชั้นใต้ดินด้วย เริ่มดูชั้นใต้ดินก่อนไหม
อ๋อ โอเคได้เลย
ทุกอย่างมีคอนเซปต์หมด
นี่เก๋มากจนไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นช็อป
ตรงนี้เลยชั้นใต้ดินเขาจะดีไซน์ให้เหมือนว่าเป็นรังมด
อืม ครับ
ส่วนนี้เลยจะเป็นส่วนที่แบบเวลามดหาอาหารใช่ไหมก็จะต้องซุกของกินเอาไว้
อ่า อ๋อ
ชั้นนี้นี่จะเป็นสองส่วนนะส่วนนี้ จะเหมือนร้านขายขนมเค้ก แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของชั้นวางของของโรงแรมอย่างนี้ นี่แล้วก็ขึ้นมาถึงชั้น 3 พี่ท็อปรู้ไหมชั้นนี้นี่
อืม
exclusive มากๆเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะเดินขึ้นมาดูของได้เลยนะ
อ่า
ไม่ใช่เพราะว่าต้องโทรมาจองก่อน
แล้วครับ ไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าทำไมชั้น 3 ของที่นี่ถึงได้ Exclusive แตกต่างจากชั้นอื่นๆ และนอกจากเราจะได้ขึ้นมาดูของชั้นนี้แล้วนะฮะ เรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับดีไซเนอร์ของ Q-Pot อีกด้วย วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาเจอกับมิสเตอร์วาคามัตสึซังนะครับก็เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ Q-Pot นี้ด้วย เดี๋ยวถามคำถามดีกว่าให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกับ Q-Pot มากขึ้น ขออนุญาตถามเลยนะครับว่า จุดเริ่มต้นนะของ Q-Pot นี่เป็นมาอย่างไงครับ
そうですね、2002年に、発表したんですけれども、構想というかアイデアは2000年の世紀末の頃に、アイデアを、考え始めまして、ちょうどその頃って世の中がすごく暗くてネガティブなイメージのデザインが多かったんですね。で、その21世紀に向かってもっとポジティブなポップで明るい世の中にしたいなと思って、ちょっと、笑顔になれるようなモチーフの、ブランドを作りたいなと思って始めました。このアクセサリーをつけてもらったりとか、それで笑顔が広がったり。
ดีเลยครับ บ้านเราก็อยากจะมีรอยยิ้มที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน จะรบกวนนะครับให้แบบลองช่วย match accessory กับเราสองคนสักนิดนึง
อุ้มกำลังจะเปลี่ยนไปถ้าอุ้มใส่สร้อยนี้
เฮ้ย อันนี้คือเป็นฟันนะฮะ แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นเพชรอยู่นี่คือ ฟันผุ เพราะว่าทานของหวานเยอะ เออเนอะความคิดดี แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์วากามัตสึซัง โกวันไนโออาริกาโตโกไซมัสขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตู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 
นี่ตรงนี้พี่ท็อป
ครับ
ถนนเส้นตรงๆแบบนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าโอโมเทซันโดโอโมเทซันโดนี่ก็จะเป็นย่านที่มีของแบรนด์เนมหรูหราขึ้นมาหน่อย
ครับ
มีนี่ซิลีนมี ฟินดิพูดแล้วก็เจอเลยกุชชี่
อ๋อ ก็เรียกว่ามีแทบทุกแบรนด์เท่าที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมทั้งของในญี่ปุ่นเองแล้วก็ ของที่มาจากยุโรปต่างชาติด้วย
เป็นแบรนด์เนมต่างชาติใช่แล้วแล้วก็ช็อปหลุยส์วิตตองที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเปิดรุ่นอะไรที่
โอ้เลยนะ ครับ
โอเคมีขายที่ญี่ปุ่นที่เดียวก่อนโอโมเทสโดจะเป็นสาขาแรกๆที่ เอาของมาทดลองขาย
อ๋อ แบรนด์เนมทั้งเส้นเลยจริงๆถ้าสาวๆนักช็อปคนไหนมาถนนเส้นนี้แล้วใจไม่แข็งพอนะฮะผมว่าน่าเป็นห่วง
ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาสุดถนนโอโมเทซันโดแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่ท็อปยังมีแรงเหลือเนี่ยเพียงแค่ข้ามไปจนถึง
ครับ
ไฟแดงนู้น
ในแยกนู้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะเจอย่านใหม่
ครับ
อีกย่านหนึ่งชื่อว่าย่านอาโอยาม่า
อ๋อ
ย่านนี้คนไทยชอบมาก
ครับ
เป็นแบรนด์ที่คนไทยปรารถนาเนี่ยอยู่ในซอยนี้เลยว่าแต่ตอนนี้พี่ท็อปยังไหวหรือเปล่า
โอ้ยไหวอยู่แล้ววิ่งยังไหวเลย
โชว์วิ่งดิ
เอาแน่นอนไปเลย
นี่พี่ท็อปเนี่ย
ครับ
อาโอยาม่า
อืม
ดูช็อปนี้
นี่คือช็อป
อิเซมิยาเกะ
อ๋อ
น่าต่อด้วยเลยพีทพลีส by อิเซมิยาเกะกระเป๋า
กระเป๋าดังสุดๆผู้หญิงคนไหนไม่มีในกรุง่เทพเหมือนจะเชย
สุดดัง นี อุ้มชอบมาก
อันนี้คือ
จอมเดอกาซอง
โอ้เหรอ
ใช่
โอ้ช็อปเท่นะ
น่ารักปะ
น่ารัก ขอเดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
ขออนุญาต ส่วนตัวนิดนึงนะเพื่อนชอบดีไซเนอร์เขา พี่ชอบตึกนี้มากเลยพี่เห็นในหนังสือมาหลายเล่มแล้วเนี่ย
ตึกพราด้าไง
อ๋อเหรอนี่คือช็อปพราด้าเนี่ย
ใช่แล้ว ที่ดีใจมากที่สุดเนี่ยมีแบรนด์คนไทยมาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ โรเล็ก
นาฬิกาทั้งนั้นเลย
มี
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย White Extra Cell Repair จาก Nivea ยังอยู่กับ Holiday Japan ในทริป Tokyo Trendy นะครับ และตอนนี้อุ้มเขาก็พาผมมาถึงย่านที่ 3 ของวันนี้แล้วล่ะฮะ
พอจะคุ้นๆบ้างไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
ชิบูย่า <laughs> ชิบูย่า ครับ
ชิบูย่านี่แทบจะเป็นย่านที่พลุกพล่านมากที่สุดใน3ย่านที่เราพาไป
อืม
เดี๋ยวอุ้มจะพาไป เจาะลึกเลยว่าโอเค ผู้หญิงที่ชอบสไตล์นี้ผู้ชายที่อยากได้ของแบบนี้เนี่ยจะไปตรงไหนในชิบูย่า
ดีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลามาที่ชิบูย่าแล้วพี่จะเดินแค่แป๊บเดียวเองเหมือนมันจะมีแค่กระจุกเล็กๆแสดงว่ามันมีรายละเอียดอื่นๆอีกเยอะเลยใช่ไหม
มากมาย
โอเคแล้วตอนนี้ก็คนเขาข้ามไปไหนกันเยอะแยะเลยไปเลยไหมอะ
ปะ ชิบูย่า109 ตึกนี้นี่สำหรับสาวๆที่ชอบพวกแฟชั่นจ๋าของญี่ปุ่นเนี่ยมาตึกนี้เลย
อ๋อทั้งตึกมีแต่ของผู้หญิงเหรอเนี่ย
7 ชั้น
เอ้าเหรอฮะแล้วเขาให้ผู้ชายเข้าไปได้หรือเปล่า
เข้าได้
แต่ไม่มีของผู้ชาย
หรือพี่จะซื้อ
เฮ้ยก็ไม่แน่ซื้อฝากซื้อฝาก
เอ้ย ใครที่ชอบของเก๋ของเท่ของที่มีดีไซน์
อืม
ตึกลอฟนี่น่าจะเหมาะกับเขาที่สุด
แล้วมันแตกต่างกันยังไงอะกรุงเทพก็มีอ๋อเหรอ
แต่ที่นี่นี่โอ้
โอ้โห
6 ชั้น6 ชั้น
อ่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้มีจุดอื่นในชิบูย่าที่น่าสนใจอีกหรือเปล่า
มี
ครับ
ทางนี้
โอเคครับ อ้าว
มาเจออีกร้านแล้วพี่ท็อป
ครับ
ร้าน Opening Ceremony
อ้าวเหรอนี่คือร้านเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
ร้านนี้เป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ร้านนี้ต้องพูดถึงก่อนว่าร้านนี้เขาเป็น Select Shop แต่ว่าที่ดีใจมากที่สุดเนี่ยมีแบรนด์คนไทยมาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอใครเอ่ย
ใช่แล้วเป็นแบรนด์ที่เขาทำพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะชื่อ
อ่า
Montana Amanita พอเห็นแล้วรู้สึกปลื้มใจ
อืม
คนไทยเก่งนะ
ก็ต้องขอปรบมือให้นะ
มีตึกหนึ่งอ่ะอุ้มชอบมากแล้วอุ้มคิดว่า คุณผู้ชายเนี่ยเหมาะกับตึกนี้มากๆนี่ไง
มันคือตึกไหน เนี่ยเมื่อกี้ก็ยืนมองอยู่เหมือนกันครับ
ลูมิเนะเมนส์อุ้มว่าลูมิเนะนี่นะพี่
อืม
น่าจะเป็นห้างที่เก๋ที่สุดในชิบูย่าแล้วสำหรับคุณผู้ชายนะข้างในเนี่ยมีครบทุกอย่าง
อ๋อฮะ อ่า
ถ้าพี่ท็อปเข้าไปตัวเปล่าเนี่ยนะออกมาเนี่ยเต็มชุด
เสื้อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
กางเกงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
บ็อกเซอร์ไม่ต้อง
ยังมีขายเลย
จริงเหรอโอ้โห คุณผู้ชาย ห้ามพลาด
ชิบูย่ามันมีความหลากหลายมากๆ แล้วก็มันจะแตกต่างกับย่านที่เราไปสองย่านเมื่อเช้านะ
อืม
ที่เนี่ยมีคนพลุกพล่านเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วก็ เด็กส่วนใหญ่ที่เดินอ่ะก็จะเป็นเด็กมหาลัย เพราะแถวๆเนี้ยรอบๆชิบูย่าก็จะมีมหาลัย
อ๋อ แต่พี่รู้สึกว่ามันต่อเนื่องกันหมดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ฮาราจูกุโอโมเทซันโดชิบูย่าเนี่ย
อืม
ถ้าใครเจ๋งจริงเนี่ย เดินได้เลยอ่ะ
วันนี้สุดยอดมาก ๆ เลยอุ้มที่ที่เคยไปแล้วเราได้รู้อะไรลึกมากขึ้น ส่วนสถานที่ที่ไม่เคยไปก็ได้ไปวันนี้แหละ ขอบคุณมาก ๆ
วันนี้เราไปย่านฮิตฮิตมาแล้ว 3 ย่านฮิต วันหยุดหน้า
ครับ
อุ้มจะพาไปย่านเท่ หรูแนว
เหรอ
รับรองสนุกแน่
โอเค แล้วกลับมาพบกันนะครับ ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าเวลาบ่าย2โมง10 นาที Tokyo Trendy ยังไม่จบนะ แต่วันนี้ลาไปพักก่อนครับ เดินมาเมื่อยทั้งวันและซายโยนาระ
บายบาย
สวัสดีครับ ได้มาเที่ยวช้อปปิ้งทั่ว tokyo ในครั้งนี้ท็อปต้องขอขอบคุณ j-plan Holiday องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น White Extra Cell Repair จาก Nivea ขอบคุณมาก ๆ นะครับ